สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้เราออกมาแคมเซ มาหาตึกแห กินข้าวป่ากับทีมงานสามคน เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกตลอดเนาะ บ่ค่อยออกไปหากินทางใด แต่มื้อนี้แม่นอากาศฝนเซาแหน่ แต่ก็ยังครึ้มอยู่ เลยพากันมาตึกแห หาปลาน้อย กะว่าพักผ่อนกินข้าวป่าเลย ทีมงานเฮายังตึกแหอยู่ทางเทิงผู้หนึ่ง สภาพน้ำเซกองเฮาช่วงนี้ น้ำขุ่นน้ำยืงแหน่ เพราะฝนตกตลอด ฟ้ากะบดๆ อยู่ คือว่าสิฝนนี่บ่มื้อนี้ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาจะหาเก็บฟืนดังไฟ ถ้าทีมงานเฮา เพิ่นก็หาตึกแห สิได้ปลาส่ำใดมาเฮ็ดกิน ฟืนก็บ่อึดดอกยามนี้ มีแต่ไม้ไหลค้างไว้ ว่าสิดังไฟอยู่นอก ย้านฝนตก ฝนก็ว่าสิตก ก็เลยมาเฮ็ดเป็นเตาชั่วคราว มาเจาะอยู่ฮ่มนี่สบาย ถ้าฝนตก ดังไฟอยู่นอก คือว่าฝนสิลงมาละ ลองมาขุดเป็นเตาแบบธรรมชาติ นี่ เดี๋ยวจักหน่อยจะเอาฟืนเข้าต่อไฟ เรียบร้อย ดังไฟถ่าทีมงาน เตาทรายจากธรรมชาติ ไฟกำลังลุกดีอยู่ ข้างนอกก็ฝนฟอยเลย ฝนตกดีช่วงนี้ ทีมงานเฮายังขึ้นไปตึกแหอยู่เทิง เมื่อกี้นี้เฮาไปเอาไม้ปีกที่เขาเจ้าเลื่อยปะ เพื่อเป็นบ่อนนอนหลิ้น บ่อนปู บ่อนกินข้าวกินน้ำได้นะ สบาย นั่งถ่าทีมงาน ก่อไฟไว้ เห็ดบ่ เห็ดปวก ช่วงนี้เห็ดหลาย
ตึกว่าคนเตะแห่แห่ขาด แค่นี้มันขาดตีน ตีนเป็นบาด เจ็ด
ใช่ โอ้ โอ้มีแต่ปลาปานเนาะหลายตัว
ปลาปานบ่เว้า
เออได้
นะ
ได้อุแล้วซ้ำนี่
บ่แม่นบ่หมกเฮ็ด
นี่
ว่าเสื่องไว้มันเป็นลักเอา
อาหารตามฤดูกาล คักๆๆๆพอดีเฮ็ดใส่กับป่านี่
ได้ แต่ตัวเดียว
เห็ดปวกเห็ดปวก
เองไปแต่ตัวเดียวก็หมด
มันแปลว่านั่น
ไม่ต้องเรื่องเลย ในงานที่ว่าใส่บริการ <laughs> คือว่าลืมนะเคสปอร์ตนี่ ทำไหนใช้ทำ
จุดที่กัด ได้เวลาเฮ็ดกินข้าวหาละบัดนี้ หลังจากทีมงานมาจาก ตึกแห ได้ปลาจำนวนหนึ่ง ก็สิมาแกงปลาบาทนี่ ได้เห็ดปวกแหน่หน่อยหนึง แกงปลาใส่เห็ดปวก สูตรใหม่ คือสิ ได้อยู่ เอาเก็บเอาลูกโดดลงไปก่อน ปึ๊บ นี่มะขามเฮา ขามส้ม แกะข้าว ทิ้งไข่ใส่แล้ว ฝุดแล้วเอาปลาเฮาลงไปบาดนี้ เอาปลาลงไปเลย ปึ๊บ ฝนก็ตกแยะๆเลยข้างนอก พอดีซุ่มเย็นดี ปรุงรสเฮาลงไป เดี๋ยวจะได้ถ่าทีมงานเฮาล้างเห็ดแล้วเอาเห็ดลงใส่น้ำหลัง แล้วผักหอมเฮาก็ครบชุด ปลาเฮาสุกแล้วได้นี่ เห็ดลงไปเลย
เอาไว้
แกงปลาใส่เห็ดได้มื้อนี้ เห็ดปวกอย่างดี
จ้างพวกเราเติมมึงใส่มาเติม มึงกินคนเดียว
ไป
โอ้เตามันเรื่องไฟลุกนะ
ครับ ต้องน้ำว่าบ่
มันน่ะ <laughs> ผลิตเองแต่ยินว่าสิดังอยู่นอกห้วยฝนมาอยู่ บ่ได้มาเบิ่งเหมาะเจาะสิควัดเลยซะ อ้าวผักเฮาลงไปบาดนี้ เป็นว่าสำเร็จ แกงเฮา
แรงหาเห็ดกินเห็ด
เฮ็ดหลายเลย
ยามมันแล้ว
ปลามันแหละนี่
โอเคมาบาดนี้ กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ พี่หมอหนึ่ง แกง ปั๊บ ผักกับจำนวนหนึ่ง
ไปจ้ะเอาไป
มากินซะอยู่นี่บ่อยู่พุ่นบ่
คือมันมีที่
โอ้ไป พวกนี้ลงไปน้ำบวงโอ้บวงถือแต่การเดียว
เซ็ต
<laughs> สามัคคี <laughs> ไปลงกินอยู่พุ่นละ
เฮ็ดบวงเถอะ
อยู่น้ำพลานหิน ยังสวัสดิ์เสวยแน่
บวงเลยนี่
ฝนก็เอื้อนแหละพอดีครับ
อย่างน้อยก็ไม่ทูก็ไข่เลย
บรรยากาศ พอดีเย็นดีบ่แดด นี่สถานที่เฮา กิน ครับ แกงเห็ดกับปลา มาดังกระบวน ได้บ่เด้อ
เห็นว่าปลา
ไม่เป็นไรปลา รสชาติ เดี๋ยวนี่แหละ
ไป
ปลา
คือรสชาติปลาทะเล
ยังไม่ได้ออกมาเลย
ปลาดาวทะเลรสชาติ ไม่เขาว่า เขากันอยู่ ปลากินแบบนั้น
ตอนมาเขาคิดว่าอยู่หันลงเนี่ยตัวสุดท้ายฮะ ของว่ามีเที่ยงก็บ่เฮ็ดตะกี้บ่มีเลยเนี่ย แบบนั้นละ ลงมาบ่เห็น ยินเสียงรถอยู่พุ่นโอ้ย
เจ้ามีแก่ครับ
เออ
จับอะไร
แซ่บหลายแซ่บหลายหมดหม้อหนึ่งแกง
หวานเนี่ย หวานเห็ดปวกว่ะ
โดนๆได้ออก ไปหากินข้าวป่าเทื่อหนึ่ง ถือว่าโดนเติบแล้วเนาะห่างหาย ประมาณ 3-4 เดือนแล้วบ่จัก หาก็ได้มา
สอง
กินข้าวอยู่กับ แคม น้ำเลย มีฝนก็เซา อากาศดีแน่
สูบยาก็มีเงินสูบ
กินแล้วก็พักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็คือสิแม่นเดินทางกลับแหละ
กินไว้สูบตาม
อันนี้
มันลง